ณ ดินแดนที่ราบลุ่มอันอุดมสมบูรณ์ของผืนแผ่นดินสุวรรณภูมิ ที่ซึ่งผืนนาแผ่ไกลสุดสายตา และสายน้ำไหลรินหล่อเลี้ยงชีวิตผู้คนมาตั้งแต่โบราณกาล เรื่องเล่าหนึ่งได้ถูกส่งต่อจากปากผู้เฒ่าผู้แก่ สู่ลูกหลานรุ่นแล้วรุ่นเล่า เป็นตำนานที่สอดแทรกความเชื่อ ความศรัทธา และความผูกพันระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติอย่างแนบแน่น นั่นคือตำนานแม่พูนพรหม เทวีแห่งรวงข้าว ผู้มอบชีวิต ความอุดมสมบูรณ์ และความผูกพันให้ผู้คนบนแผ่นดินนี้ ว่ากันว่า ในยุคสมัยโบราณก่อนที่มนุษย์จะรู้จักการทำนา ข้าวเป็นพืชศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่ในสวงสวรรค์ เป็นอาหารของเทวดาและผู้มีบุญเท่านั้น โลกมนุษย์ในเวลานั้นยังคงเป็นป่ากว้าง มีเพียงหมู่บ้านเล็กๆ ที่ผู้คนต่างดำรงชีวิตด้วยการเก็บของป่า ล่าสัตว์ และหาปลาเป็นอาหาร พวกเขารู้จักความหิวโหยและความทุกข์ยากจากความไม่แน่นอนของธรรมชาติ แต่ก็ยังไม่รู้จักความอุดมสมบูรณ์ที่แท้จริง ในสวงสวรรค์เบื้องบน มหาเทวีผู้หนึ่งทรงเฝ้ามองโลกเบื้องล่างด้วยความเมตตา นางนามว่าแม่พูนพรหม ว่ากันว่ารูปโฉมของนางงดงามยิ่งนัก ผิวพรรณดุจรวงข้าวสุกสีทองอร่าม ผมยาวดำสนิทราวสายน้ำยามราตรี ดวงตาเปี่ยมเมตตาเปล่งประกายความอาทร ร่างกายของนางหอมกรุ่นด้วยกลิ่นรวงข้าวใหม่ที่เพิ่งเกี่ยว สีผ้าพันกายของนางเป็นสีเหลืองทองดุจแสงตะวันยามเช้า เมื่อใดที่นางย่างก้าวลงพื้นดิน ดอกหญ้าและรวงข้าวก็จะแตกหน่อเบ่งบานตามรอยเท้า ในค่ำคืนหนึ่ง แม่พูนพรหมทอดพระเนตรเห็นว่า ผู้คนในหมู่บ้านเล็กๆบนโลกมนุษย์ต่างหิวโหย เด็กเล็กร้องไห้เพราะไม่มีอาหาร ผู้คนต้องออกหาป่าหายไปนาน จึงจะได้เพียงผลไม้และรากไม้ประทังชีวิต ความทุกข์นั้นแผ่ซ่านไปทั่วผืนแผ่นดิน ความเมตตาในหัวใจของนางสั่นสะเทือน นางตัดสินใจละจากสวรรค์ชั้นฟ้าลงมาสู่โลกมนุษย์ เพื่อนำพืชศักดิ์สิทธิ์ลงมาให้แก่ผู้คน นางเหยียบย่างลงบนพื้นดินครั้งแรกที่ริมแม่น้ำใหญ่ ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นลำน้ำเจ้าพระยาในภาคกลางของไทยในปัจจุบัน บริเวณนั้นทันใดก็กลายเป็นผืนนาที่มีน้ำขังอยู่พอเหมาะ ต้นข้าวลอกขึ้นอย่างอัศจรรย์ แสงจากรวงข้าวสุกทองส่องประกายไปทั่วผืนฟ้า ชาวบ้านที่เห็นต่างพากันวิ่งมามุงดูด้วยความตื่นตะลึง ไม่เคยเห็นพืชใดงดงามเช่นนี้มาก่อน แม่พูนพรหมเรียกหัวหน้าหมู่บ้านเข้ามา นางสอนว่า พืชชนิดนี้เรียกว่าข้าว เป็นอาหารศักดิ์สิทธิ์ที่จะทำให้ผู้คนไม่ต้องหิวโหยอีกต่อไป หากพวกเจ้าดูแลด้วยความเคารพ ตั้งจิตสำนึกถึงความกรุณาของธรรมชาติ ข้าวจะให้ผลอย่างไม่มีที่สิ้นสุด นางสอนวิธีการหว่าน การดูแลน้ำในนา การสังเกตฟ้า ฝนและฤดูกาล นางสอนแม้กระทั่งจังหวะการเกี่ยวข้าวที่ไม่ให้รวงร่วงหายไป นางบอกว่าการทำนาไม่ใช่เพียงการหาอาหาร แต่เป็นการบูชาแม่ธรณีและสายน้ำด้วยความกตัญญู เมื่อข้าวต้นแรกสุกงอมเต็มที่ ผู้คนก็ได้เก็บเกี่ยวมาหุงกิน รสของข้าวนั้นหอมหวานอร่อยยิ่งกว่าสิ่งใดที่พวกเขาเคยลิ้มลอง ความอิ่มท้อง ความสุข ความสงบเริ่มเกิดขึ้นทั่วหมู่บ้าน ไม่มีเสียงร้องไห้ของเด็กจากความหิว ควันจากหม้อข้าวหุงใหม่ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าทุกเช้าเย็น แต่ตามตำนานเล่าว่า ความสุขของมนุษย์มักมากับบททดสอบ วันหนึ่ง มีชายหนุ่มผู้หนึ่งซึ่งขี้เกียจและไม่ยำเกรงต่อธรรมชาติ เขาไม่ยอมไหว้แม่พูนพรหมตามธรรมเนียมที่นางสอน ไม่กราบรวงข้าวก่อนเกี่ยว ไม่ตั้งจิตขอบคุณน้ำและดิน เขาเห็นว่าข้าวเหล่านี้เป็นของธรรมดา ไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ชายหนุ่มคนนั้นเอาข้าวมากินเล่น ทำหกทำหล่นโดยไม่ใส่ใจ เสียงนั้นดังไปถึงสวงสวรรค์ แม่พูนพรหมรู้เรื่อง นางรู้สึกเศร้าใจและโกรธในเวลาเดียวกัน นางเสด็จลงมาอีกครั้ง แล้วกล่าวแก่ชาวบ้านว่า ข้าวมิใช่สิ่งของของเจ้า หากแต่เป็นของฟ้า ของแผ่นดิน ของแม่น้ำและสายลม เจ้าทั้งหลายจะได้มันมาก็ต่อเมื่อรู้จักกตัญญู หากเจ้าหลงลืมความเคารพ ความอุดมสมบูรณ์ก็จะหายไป หลังจากกล่าวจบ นางแปลเปลี่ยนร่างเป็นลำแสงสีทองแล้วกลับขึ้นสวรรค์ รวงข้าวที่เคยงอกงาม กลายเป็นเมล็ดที่ฝังอยู่ใต้ดิน ผู้คนต้องลงแรงไถนาและหว่านเมล็ดเอง ตั้งแต่นั้นมา ผู้คนต้องทำงานหนักเพื่อปลูกข้าว ต้องเฝ้าดูแล ต้องรู้จักแบ่งปัน ต้องเคารพในธรรมชาติ หากปีใดมนุษย์มีความสามัคคี ฝนตกต้องตามฤดูกาล ผลผลิตก็จะงอกงาม แต่หากปีใดผู้คนลืมความกตัญญู ลืมความเคารพ ฟ้าฝนก็จะแปรปรวน พายุและภัยแล้งก็จะมาเยือน คนเฒ่าคนแก่เล่ากันว่า ในยามที่เก็บเกี่ยวข้าวใหม่ หากใครมีหูวิเศษ จะได้ยินเสียงขับกล่อมแผ่วเบา ดุจเสียงลมไหว นั่นคือเสียงของแม่พูนพรหมผู้ยังคงเฝ้ามองผืนนาอยู่เบื้องบน เธอยังไม่จากไปไหน เพียงแต่อยู่ในร่างของลม ฟ้า เมฆ และเมล็ดข้าวทุกเมล็ดที่มนุษย์ปลูก ในบางหมู่บ้าน เมื่อถึงฤดูเกี่ยวข้าว ผู้หญิงสูงอายุจะนำข้าวรวงแรกมาปูผ้าขาวไว้กลางหลาน แล้วทำพิธีบูชาแม่พูนพรหม จุดเทียน จุดธูป วางหมากพลู และพูดคำขอบคุณ แม่ผู้ได้ให้กำเนิดข้าว ข้าพเจ้าขอกราบแม่ ขอบคุณที่เลี้ยงดูเรา ขอให้ฝนฟ้าตกต้อง ขอให้พืชผลอุดม ขอให้บ้านเราสงบสุข เสียงสวดเหล่านี้แผ่วเบาแต่ทรงพลัง หลายคนเชื่อว่า แม่พูนพรหมไม่ใช่เพียงเทพีแห่งข้าวเท่านั้น แต่เป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ ความอ่อนโยน ความรักของแม่ที่เฝ้ามองลูกๆของนาง นางปรากฏในสายลมที่พัดต้องรวงข้าว นางอยู่ในเมล็ดข้าวที่แตกหน่อ และอยู่ในทุกครอบครัวที่มีข้าวกิน ในยุคสมัยที่โลกเปลี่ยนไป ผู้คนอาจหันไปพึ่งพาเทคโนโลยีการเกษตรสมัยใหม่ ทำนาแบบเครื่องจักรแทนแรงคน แต่วิญญาณของแม่พูนพรหมยังไม่เคยจางหายไปจากความทรงจำของผู้คน ความเชื่อเรื่องแม่พูนพรหมยังอยู่ในพิธีแรกนาในทุกภาคของไทย ยังอยู่ในเพลงกล่อมลูก เพลงเก็บเกี่ยว และในรอยยิ้มของชาวนาเมื่อได้ข้าวใหม่ ตำนานนี้จึงไม่ใช่เรื่องเล่า แต่เป็นบทเตือนใจให้ผู้คนระลึกว่า ความอุดมสมบูรณ์มิได้มาโดยปราศจากความเคารพ ธรรมชาติให้ชีวิตแก่เรา และเราก็ต้องตอบแทนด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตน ข้าวทุกเมล็ดคือชีวิต ข้าวทุกเมล็ดคือสายใยระหว่างฟ้า ดิน น้ำ และมนุษย์ ผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้าน มักเล่าเรื่องแม่พูนพรหมให้หลานๆฟังยามค่ำคืน เสียงเล่าเรื่องนั้นแผ่วเบาผสมเสียงจิ้งหรีดในยามราตรี เด็กๆนั่งล้อมกองไฟฟังด้วยตาเป็นประกาย พวกเขาไม่เพียงได้ฟังตำนาน แต่ยังได้เรียนรู้ความกตัญญูต่อผืนดินที่หล่อเลี้ยงชีวิต เมื่อเด็กเหล่านี้เติบโตขึ้นไปเป็นชาวนา พวกเขาจะไม่เพียงปลูกข้าว แต่ยังปลูกหัวใจแห่งความเคารพและความเชื่อมั่นในแม่พูนพรหม ผู้คนจึงเชื่อว่า ตราบใดที่มนุษย์ยังไม่ลืมขอบคุณ ตราบใดที่ยังเคารพรวงข้าว แม่พูนพรหมก็จะยังคงเฝ้ามองดูพวกเขาด้วยความรักไม่สิ้นสุด ราวกับแม่ผู้เฝ้ามองลูกๆเติบโตไปพร้อมกับท้องนาที่สุกเหลืองทองไปทั่วแผ่นดิน